สำหรับผม ACKCK ครับวันนี้ผมก็จะมาสอน ปรับ ให้เกมมาครับมันเลื่อน มาพร้อมครับเข้าไปที่ setting เลยครับ โอเค รอ ครับท่านผู้ชมครับปรับอะไรนะครับให้ปรับตรงนี้ ความนะครับเป็นนัก45แล้วผมเอาสัก62เองครับ ชื่อมันต้องไปปรับอะไรหรอก นะครับตรงนี้มันเป็น เบสิกครับให้เปิดเลย ความสว่าง อันนี้ก็ให้ อะไรผู้ชมครับ จะเป็น92หน้าจอค่ะมันก็จะเล็กกว่าเดิมครับ โอเค เบสิกต้องเต็ม แนะนำครับถ้าไม่อยากให้มันแหลกก็ ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ มันก็จะอัดแหลกๆมันเป็นตัวดูด นะครับตัวนี้ไม่ต้องปิดครับมันจะเป็น แต่ตอนนี้มันเป็นอันนั้นนะครับ อะไรก้อนเมฆ นะครับแล้วก็เปิดโชว์แล้วก็ มองไกลแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เอาสัก95แล้วครับ90อันนี้ก็ปิดหมดครับ ภาษาก็ ดูก่อนตอนภาษาไทย ไม่มี จะใช้ภาษาท่านผู้ชมครับจะใส่ ผมไม่ใส่ครับ มันดูกัน มันจะดีแค่ไหน โคตรนาน ไปแล้วไง ไปมาแล้วเย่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  นี่ไงครับมันก็จะ นี่ดู เห็นมันไม่สวยใช่เปล่า ถึงจะไม่สวยเลยครับ มันไม่สวยอะ แต่ เปิดกราฟิกอะครับดีแล้ว ดูสิครับ มันก็จะไม่มีเงาครับ ผมว่าเปิดหมดเลย อย่านี่นะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเชียวล่ะ เกมก็ไหลลื่นเลย มองว่าเล่นนะครับ นะครับ ที่ผมเปิดปิดเสร็จครับ มันก็จะ มืดไปมากครับดูสิครับ ไม่มืดเลย จนถึงตอนแล้ว ก็ยังไม่มืด เจอ ชู่กำลังบิน ไป โอเค texture pack ผมหามาจากไหนครับ ก็หาจาก MCPE ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ลืมกด subscribe ก็ผมก็ ถ้า ไม่อยากติดตามผมก็ไม่ต้องติดตามครับ ผมจะเกมโปรเหรอครับ จะให้แจกเกมอะไรก็คอมเมนต์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โอ้โห ตกอยู่ เจ็บเจ็บ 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 ไม่ดีกว่าตอนนี้แมว นะครับ ตอนนี้แมว แต่ถ้ามันแปลกๆ เออโคตรโล่งเลย ครับ เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ไปทางนู้นทำไม นี่ เจ็บ เจ็บ แล้วเราก็ทำ อย่างนี้ ต้นไม้ยักษ์ อ๋อถ้าชอบก็ลืมกดไลค์นะครับผมไม่บังคับนะครับ จะเก็บบอกจะเก็บนี้ถึง2 ไลค์ยู